กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะขอมาพูดถึงเรื่องราวของลุงพลกันอีกสักหน่อยนะครับ ซึ่งในรอบ สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะครับ ก็มีท่านบุญรวียมจินดานะครับท่านก็มีช่อง YouTube เป็นของตนเอง และก็ได้พูดถึงเรื่องราวของลุงพลไว้อย่างน่าสนใจนะครับว่า ตอนนี้นะครับหมายจับหมายศาล อาจจะไปตกที่ลุงพลจริงๆก็ได้ และที่น่าเซอร์ไพรส์หนักไปอีกก็คือการออกหมายจับในครั้งนี้นะครับอาจจะมีการออกหมายจับหลายคนด้วย หลังจากที่มีการเข้าเครื่องจับเท็จกันมานะครับก็ไม่ว่าจะเป็นลุงพลป้าแตนและครอบครัวน้องชมพู่ทุกคนนะครับประกอบกับหลักฐานอื่นๆทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับและก็พยานแวดล้อม รวมถึงผลประมวลจากการเข้าเครื่องจับเท็จนะครับของทุกคนเสร็จเรียบร้อย ซึ่งขั้นตอนต่อไปนะครับทางตำรวจก็คาดว่าประมาณสัปดาห์นี้ไม่เกินสัปดาห์หน้านะครับ น่าจะมีการออกหมายจับ ซึ่งข่าวนะครับก็ได้เล็ดลอดออกมานะครับว่าอาจจะมี เจ็ดถึงแปด คนเลยทีเดียว แต่คนที่จะติดคุกหรือไม่ติดคุกนะครับได้รับโทษเท่าไหร่อะไรนั้นก็ไปว่ากันตามพยานหลักฐานนะครับและกระบวนการของศาลว่าใครเป็นคนทำใครอยู่เบื้องหลังและใครสมรู้ร่วมคิดช่วยปกปิดอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นข่าวรั่วออกมาจากวงในและทำให้ลุงพลนะครับงานนี้ไม่อยู่เฉย ต้องรีบวิ่งซบนักการเมืองชื่อดังนะครับซึ่งนักการเมืองชื่อดังท่านนี้นะครับมีอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ใหญ่หลวงมากเป็นนักการเมืองที่มีชื่อเสียงนะครับมีเงินมีบารมีมาก สมมุติชื่อย่อว่านอนหนูแล้วกันนะครับ ซึ่งข่าวก็แว่วๆมาว่าทางลุงพล ไม่ได้เป็นคนไปหานักการเมืองท่านนี้ด้วยตัวเองนะครับ แต่มีคนติดต่อให้เพราะตัวลุงพลเองนะครับก็พอที่จะมีชื่อเสียง อาจจะเป็นที่ต้องการของนักการเมืองอาจจะลงสสในสมัยหน้า เป็นที่คาดหวังว่า มีชื่อเสียงของลุงพลนะครับ ถ้าสมมุติว่าจะไปลงสส ซึ่งท่านบุญรวีก็บอกอีกนะครับว่ามีคนส่งซิกมาว่ามีคนส่งสายไปหานักการเมืองท่านนี้ เพื่อขอความช่วยเหลือคุ้มครองลุงพลด้วยยังไงก็แล้วแต่นะครับเห็นว่าสัปดาห์นี้ไม่เกินสัปดาห์หน้าได้รู้กันแน่นอนซึ่งผบ.ตร.ท่านก็ยืนยันมาแล้วนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาก็รอหมายจับอีกทีนึงก็ขอให้ทุกคนติดตามดูกันอีกทีนึงนะครับว่าเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงกันต่อ และถ้าข่าวลือนี้เป็นจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกหมายจับ เจ็ดถึงแปด คน นั่นก็หมายความว่าเกือบทุกคนเลยนะครับในครอบครัวที่จะต้องโดนจับ แต่ก็ต้องมาดูนะครับว่าในครอบครัวนี้นะครับจะมีใครหลุดรอดออกไปหรือเปล่านั่นก็เป็นข่าวลือนะครับส่วนข่าวลือที่ลุงพลได้ไปหานักการเมืองชื่อดังนะครับที่จะให้การช่วยเหลือก็ต้องดูกันอีกทีนึงนะครับว่าท่านนักการเมืองท่านนี้นะครับจะออกมาเคลื่อนไหวยังไงกันบ้างหรือจะส่งคนมาช่วยเหลือยังไงนะครับก็ขอให้เพื่อนๆติดตามกัน และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ